สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องนินิวเด็กแสบวันนี้นะครับพวกเราจะมาถ่ายรูปกับลิงใช่ไหมครับน้องนิว เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าลิงอุรังอุตังจะแสนรู้แค่ไหนเอ้ยอันนี้ลิงปลอมทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าน้องแบงค์จะกลัวลิงอุรังอุตังหรือเปล่าและพี่นิวจะกล้าถ่ายไหมนะครับทุกคน น้องนิวพร้อมหรือยังคะ พี่เกิ้ลก็มาพี่มอนแล้วก็น้องปิน เดี๋ยวเราเตรียมรอคิวนะครับตอนนี้
แบงค์คุยกับพี่เขารู้เรื่องไหมนะ ฮะ ถามเขาหน่อยเขาชื่ออะไรครับ ว้า แบงค์ชอบใจพี่ลิงนะครับ ตาน้องแบงค์กับพี่ปินถ่ายกับพี่ พีระนะครับ อ๋อแบงค์อย่างสุดอะครับทุกคน อืมแบงค์น่าพามาอีกจังเลยครับทุกคนไม่กลัวด้วยครับ กอดคอพี่พีระหน่อยครับ งอแบงค์ไม่กลัวนะครับทุกคน มามาเร็ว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  รอพี่มอนครับเด็กๆรอพี่มอนก่อน อ้าวตาพี่มอนนะครับ
ไม่ ไม่
อย่างสุด โคตรเท่ กอดคอกอดคอ
แก้มหน่อย kiss
Kiss kiss
เวลา no kiss
อ๋อลิงยังไม่หอมมากคิดดูครับทุกคน
ไม่ ไม่ไม่ ไม่
ลิงยังไม่กล้าหอมมาต้องพิจารณาตัวเองแล้วนะครับผม
Shake hand shake hand ก็ได้ shake hand นี่ kiss kiss
อ่า
kiss
จุ๊บพี่นิวอ๋อพี่นิวเขิน ว้าวอ๋อ ขอบคุณครับ โอ้มี shake hand นะครับมี shake hand นะครับ
มาเจ้าพีระ ได้ข่าวว่าเอ็งชงกาแฟอร่อยไม่ใช่หรือ มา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 ชนแก้วถ่ายรูปกันสักหน่อย
เฮ้ย เอ็งไอ้น้อง นั่งเลย นี่มีแก้วจับอย่างนี้เข้าใจไหม เออชนชนชนนี่นี่ยิ้มอย่างนี้นี่ เอาเด็กๆ ฝากติดตามช่องน้องนิวเด็กแสบกันด้วยนะครับ บ๊ายบายทุกคน